เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าสิบเจ็ดนะ ก็ยังอยู่ที่ฟินแลนด์ ประเทศที่ติดอันดับว่ามีความสุขที่สุด ในโลกนะ ถ้าจะดูจาก สถานการณ์ว่าทำไมประเทศนี้ถึงมีความสุขนะ ก็จะเห็นภาพรวมๆว่าที่หนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ ในหนึ่งตารางกิโลเมตรก็มีคนแค่สามสิบแปดคนนะ แล้วก็ความที่เป็นประเทศที่ ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่สุดในโลกแล้วกันนะไม่มีเรื่องขโมยกระโจรแล้วชีวิตการเป็นอยู่ก็ มี สวัสดิการดูแล ครบวงจรนะทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่อง สุขภาพแล้วกันนะ คนที่นี่ก็เลยอยู่กันสบายๆที่ว่ามีความสุขที่สุดในโลกเนี่ยมามาติดอันดับมาหลายปีนะนี่หลายปี ดังนั้นก็ พวกเราเป็นชาวพุทธนะก็ต้องเข้าใจ โครงสร้างถึงเรื่องความสุขแบบนี้ ที่จะใช้กับชีวิตประจำวันนะเรื่องของที่พระเจ้าท่านตรัสเนี่ย ที่มีพราหมณ์ทูลถามท่านว่านิพพานที่เห็นได้เองเป็นอย่างไรท่านก็ท่านก็ตรัสว่าอย่างเช่น ถ้าไม่มีความโกรธแบบง่ายๆเลยนะก็ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ย่อมไม่ทุกข์ใจ ก็เป็นนิพพานที่เห็นได้เองนะนี่ก็จะพอเห็นภาพง่ายๆนะว่า เวลาที่ไม่เบียดเบียนกันเนี่ยมีจิตใจไม่เบียดเบียนกันเนี่ย มันก็ไม่มีทุกข์ใจอันนี้ก็จะง่ายที่สุดแล้วนะ โดยเฉพาะ เรื่องของความไม่มีราคะอันนี้ก็จะลึกเข้าไปอีกหน่อยนะอาจจะอาจจะยากหน่อยแต่ก็ต้อง ใครที่ตั้งใจไม่กลับมาเกิดก็ต้องพิจารณา ว่าถ้าไม่มีราคะก็ไม่คิดเบียดเบียนตัวเองไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ก็ไม่ทุกข์ใจแต่ก็ต้องดูก่อนว่าราคะนี่มันเป็นของร้อนนะเวลามีราคะเนี่ยมันร้อนแล้วมันก็เบียดเบียนตัวเองเนี่ยและถ้าหากว่าใช้วิธีผิดมีราคะแล้วก็ ไปลวนลามไปก่อความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้มันก็ ก็จะทุกข์ใจตั้งแต่ตัวเองทุกข์ใจกับผู้อื่นอันนี้ก็ ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์แต่ถ้าไม่มีราคะมันก็ไม่ร้อนไม่ร้อนข้างในแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่ทุกข์ใจ นี่ก็เป็นนิพพานที่เห็นได้เองนะมันถึงไม่มีโมหะนะไม่มีโมหะ คือไม่ได้เป็นหลงว่ามีเราเป็นคน ไทยเขาเป็นคนฟินแลนด์เขาคนนี้เป็นคนสวิสคนนี้เป็นคนเยอรมันนี่มีงานประชุมพระสงฆ์ ทั่วยุโรปนะพระธรรมทูตทั่วยุโรปก็จะมีมา ชาวต่างชาติก็จะมากันเยอะมาก จากทั่วยุโรปเพราะฉะนั้นถ้าไม่เป็นหลงว่า ธาตุสี่เนี่ย เป็นคนไทยเป็นคนฟินแลนด์เป็นคนสวิสเป็นคนอิตาลีเป็นคนนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กเพราะแถบนี้เป็นเป็นแถบ ที่ต่อกัน ระหว่างฟินแลนด์สวีเดน นอร์เวย์อย่างนี้นะอันนี้ก็จะมี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืน อยู่ถึงประมาณเจ็ดสิบวันที่พระอาทิตย์ไม่ตกเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่เป็นหลงว่า ลมหายใจเนี่ยเป็นของคนไทยและของคนฟินแลนด์ ของคนสวีเดนหรือของคนเดนมาร์กใช่ไหม เป็นของคน นอร์เวย์ของพวกไวกิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วกันนะมันก็จะไม่ไปเบียดเบียนใคร ข้อสำคัญที่หลวงพ่อพูดต่อจาก ตอนที่แล้วนะที่สำคัญมาก เรื่องของวิญญาณ ที่ว่าเป็นเป็นเหมือนพืชเนี่ย เป็นเหมือนพืช ที่มีที่งอกงามใช่ไหมมีที่งอกงาม ในพระสูตรนี้มี อยู่ สามบทที่จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะซึ่งเราจะต้องนำมาพิจารณาไว้เสมอๆในการภาวนานะในการภาวนาอย่างเช่น ถ้าราคะในในรูปธาตุใน เวทนาธาตุก็ใช้ใช้คำว่าธาตุแปลว่าเป็น element นะไม่ใช่คนนะไม่ใช่คน ถ้าละราคะในรูปธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุในสังขารธาตุหรือในวิญญาณธาตุเห็นไหม อันนี้มันก็ไม่มี ตัวฉันทะราคะตัวประธานมันก็จะไม่มีไปด้วยนะให้วิญญาณที่มันจะเข้าไปไปซ่องเสพ เข้าไปซ่องเสพหมายความว่า ถ้าเป็นการ ที่จะละตัวนี้จริงๆพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสอริยสาวกผู้สดับในการละตัวนี้นะที่จะไม่ซ่องเสพก็คือ ไม่พิจารณาเห็นรูปเนี่ยเป็นอัตตาเห็นไหม รูปไม่ใช่อัตตานะไม่ใช่อัตตา ไม่เห็นอัตตามีรูปไม่เห็นรูปในอัตตาไม่เห็นอัตตาในรูปอันนี้มันจะไปไปซ่องเสพไปได้นะจะไปมีนันทิไม่ได้เพราะรูปมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อัตตาเลย แล้วก็ อริยสาวกก็ไม่พิจารณาเห็นเวทนา อย่างเนี้ยที่เนี่ยเป็นอัตตา ไม่พิจารณาเห็น อัตตาเนี่ยมีเวทนาไม่เห็นเวทนาในอัตตาแล้วก็ไม่เห็นว่ามีอัตตาในเวทนานะถ้าอย่างนี้ มันก็จะไม่มีที่ซ่องเสพไม่มีที่เพลิน ไม่มีที่เข้าไปเข้าไปก่อกรรมแล้วกันนะซึ่งเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดตัวภพชาตินะตอนนี้จะกลับมาที่ลักษณะโครงสร้างเดิมทุกครั้งนะ ทุกครั้งหรือว่าอริยสาวกผู้สดับแล้วก็ไม่ พิจารณาเห็นสัญญาเป็นอัตตา ไม่เห็นอัตตา มีสัญญาไม่ใช่ว่า รูปนกที่เป็นอัตตานะมันไม่ใช่อัตตานะแล้วก็ไม่ใช่ว่า คือมันมีเวทนามันก็เกิดความจำแต่ความจำได้เป็นของนกไหมพิจารณาสิ เป็นของเป็นของนกนางนวลเป็นของห่านป่าแคนาดาอพยพไหมอย่างนี้นะ มันก็มันได้รับรสชาติมันก็จำหรือสุขเวทนานะ อันนั้นแต่ความจำเนี่ยเป็นอัตตาของนกไหม เป็นอัตตาของหลวงพ่ออำนาจไหมว่าจำนกไม่ใช่นะก็ไม่พิจารณาเห็นความจำเป็นอัตตาไม่เห็น อัตตาเนี่ยมีความจำไม่ใช่นกมันมีความจำนะมันได้รับสุขมันก็จำ ไปโดยโดยธรรมชาติแล้วก็จะมีราคะนิสัยตามมาแล้วก็จะมีตัณหา อยากได้ในสุขแล้วก็ยึดแล้วก็ลงมือก่อพฤติกรรมแต่ก็ไม่ใช่นกนะนี่จะต้องตีโจทย์ให้แตกซะก่อนนะเพราะนั้น สาวกผู้สดับแล้วก็จะไม่พิจารณาเห็นว่า ไอ้สังขารเนี่ยเป็นอัตตาอัตตามีสังขาร สังขารอยู่ในอัตตาแล้วก็ไม่เห็นว่ามีอัตตาในสังขารนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากที่จะไม่มีอุปกรณ์ ในการที่จะไปซ่องเสพเพลินเพลิน แต่ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณเป็นอัตตาเนี่ยมันชิวหาวิญญาณในของของนกไหม ของเป็ดไหมของนกนางนวลหรือของฝูงห่านป่าแคนาดาไหม ใช่ไหมนี่เป็นชิวหาวิญญาณของ ฝูงห่านป่าไหมของนกนางนวลไหมหรือของหลวงพ่ออำนาจหรือหรือของพวกเราเห็นไหมนี่ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเรื่องขจัดเนี่ย ก็ไม่มีที่เขาจะเข้าไปเผลอเพลินไอ้ตัวนันทิเนี่ยที่จะเข้าไปซ่องเสพไปเพลิน หรือว่าจะไปยึด เป็นอุปทานแล้วก็จะไปก่อกรรมจะกลับมาล่องเดิมทุกครั้งนะที่ว่าวิญญาณเหมือนเหมือนพืช ไม่มีไม่มีที่งอกงามเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันถูกละไปแล้วมันถูกละไปแล้วแล้วก็ไอ้ตัวน้ำ ที่ว่า เข้าไปลาดรถด้วยความเพลินมันก็ไม่มีใช่ไหมไอ้ตัวตัณหาที่จะผูกอวิชชากั้นมันก็ถูกละไปทั้งหมดในโครงสร้างนี้นะท่านก็ใช้คำว่าย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเห็นไหมคือไม่มีไม่มีการเกิดแน่นอนอย่างนี้ เราใช้ว่าชาติสิ้นแล้ว กิจกิจที่ควรทำได้ทำจบแล้ว กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีเห็นไหมอันนี้ให้อยากให้พวกเราพิจารณาวิญญาณในมุมนี้ เราเคย คุยกันพ่อแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณมาเยอะแต่นี่อยากให้ดูวิญญาณที่เข้าไป อาศัย รูป รูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ขันธ์เนี่ยเป็นที่เป็นที่ตั้งก็คือพวกเราก็ดูที่ว่านั่งอยู่คนเดียวพูดถึงมโนกรรมนะนั่งอยู่ในห้องภาวนานี่หลวงพ่อก็เพิ่งจะออกมาจากห้องภาวนาเหมือนกัน นั่งอยู่ในห้องภาวนานะไม่มีไม่มี ไม่มีใครมาก่อกรรมทางด้านกายทางด้านวาจาเหลือแต่มโนกรรมแล้วมโนกรรมนี้จะไปก่อกรรมกับอะไรล่ะมันก็จะไปก่อกรรมกับรูปกับเวทนากับความจำเห็นไหมกับความจำกับความคิดที่มันจะเข้าไปเพลินไงนึกว่า มีตัวตนที่ทำให้เกิดสุขทุกข์อยู่จริงแล้วก็มีตัวตนที่อยู่ในความจำใช่ไหมอันนี้เพราะว่ามันไม่ละไอ้ตัวนี้ไงอวิชชาอวิชชามันกั้นเอาไว้มันไม่เห็นว่าเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่รูปไม่ใช่เวทนาแล้วก็ไม่ใช่ความจำไม่มีตัวตนในความจำถ้ามันไม่ละใช่ไหมไอ้วิญญาณมันก็จะไปเพลินอยู่กับเนื้อหาที่จำ แล้วก็นำมาคิดต่อเป็นสัญญาเจตนามันก็จะไปเพลินอีก ไปซ่องเสพอยู่คนเดียวในห้องที่หลวงพ่อบอกมันก็จะไปก่อมโนกรรมได้นะ ไปเพลินไปเพลินในสังขารในเนื้อหาของความคิดแล้วก็เชื่อว่ามีตัวตนในความคิดจริงอันนี้วิญญาณเข้าไปเสพไหมเข้าไปเพลินไหมเข้าไปเพลินนะแล้วก็ไปก่อมโนกรรมอันนี้ยังน่ากลัวอยู่นะเพราะมันจะทำให้เกิดภพชาติได้นี่ไง เห็นไหมยังทำให้เกิดภพชาติได้ถ้า ใครยังไม่เคยเห็นข้อนี้ต้องกลับไปดูเลยนะว่าวิญญาณที่เข้าไป เสพหรือไปมีนันทิ ในรูปขันธ์ในเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์กันเนี่ยทำให้วิญญาณงอกงามเจริญเจริญก็คือมันก็จะไปสร้างถ้าแบบปฏิบัติเต็มรูปแบบมันก็จะคือวิชาเนี่ยมันปรุง ว่าเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและพอปรุงสังขารนั้นเสร็จปั๊บวิญญาณเข้าไปซ่องเสพไปเพลินมันก็จะไปสร้างนามรูปที่เรียกว่างอกงามและเจริญเติบโตแล้วมันก็จะเปลี่ยนสภาพจากวิญญาณไปเป็นนามรูป ไปเป็นสลายนะเป็นผัสสะเป็นเวทนาเป็นตัณหาเป็นอุปทานแล้วก็จะไปก่อกรรมเห็นไหมนี่แปลว่ามันจะมาเจริญงอกงามไปเลยนะแล้วก็ไปก่อกรรมภพเสร็จก็จะไปเกิด ปฏิสนธิเห็นไหมปฏิสนธิ สืบต่อไปเป็นกามภพไปเป็นรูปภพไปเป็นอรูปภพนี่อันนี้ละเอียดอ่อนมากนะเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนี่เมื่อเข้าใจแล้วว่าไอ้วิญญาณเนี่ยมันเหมือนเหมือนพืชที่มันจะต้องอาศัย น้ำก็คือตัว ราคะ นันทิสองตัวเนี่ยเป็นหลักนะ ซึ่งในในในพระสูตรจะอธิบายว่ามันก็เป็นยางของตัณหาไปในตัวอย่างนี้เป็นต้นนะโดยอาศัยเข้าไปเข้าไปเพลินอยู่ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารอย่างนี้ก็จะเห็นภาพว่าเวลาภาวนาอยู่คนเดียวในห้องไม่ได้ออกไปเจออายตนะหกข้างนอกแหละเห็นไหม ไม่ได้เจออย่างนี้แต่ว่าแล้วมันก่อกรรมได้ไงมันก็ก่อมโนกรรมเพราะว่า และอวิชชามันยังไม่ถูกละไปมันบังอยู่อวิชชามันกั้นเอาไว้ บังอยู่ว่า เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไงก็คืออวิชชาสังขาร มันปรุงขึ้นมาว่าเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่ใช่นะคือมันไม่ใช่ ไม่ใช่รูปไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าทำในใจไว้อย่างนี้มันจะสกัดกั้นทำให้ไอ้วิญญาณที่เหมือนพืชเนี่ยไม่มีที่ไม่มีไม่มีที่ตั้งไม่ใช่ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ตัวมันมันเหมือนพื้นดินที่มีที่ตั้งของของพืชตัวนี้แต่ถ้าตัวนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหมวิญญาณไม่มีที่ตั้งมันก็ไม่เจริญงอกงามเป็นโครงสร้างปฏิสุบาทที่จะไปสร้างนามรูปสลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติอันนี้จะดับเรียกว่าจอมชัดว่าชาติสิ้นแล้วเนี่ย กิจที่ควรทำได้ทำจบแล้วกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มี ก็ขอฝากให้พวกเราเข้าไปพิจารณาดูในขณะภาวนานะว่า วิญญาณที่เหมือนพืชเนี่ยมันยังเข้าไปเสพยังเข้าไปเพลิน ถูกอวิชชาบังอยู่หรือเปล่าว่าเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นความจำเป็นความคิดอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าละข้อนี้ไปแล้วสังเกตดูแล้วว่าวิญญาณไม่ไม่มีไม่มีที่ซ่องเสพไม่มีที่เพลินแล้วก็เห็นแล้วว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นทุกข์จะไปหลงรักกับทุกข์ทำอะไรล่ะใช่ไหมมันก็จะสละคืนเลยละไอ้ฉันทะราคะตัวนี้ออกไปใช่ไหมอุปทานดับภพดับชาติดับอย่างนี้ก็จะถึงมรรคผลนิพพาน คือไม่ไม่ไม่ต้องเกิดแน่นอนนะก็ขออวยพรให้พวกเราทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติ ในมุมปฏิบัติให้ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด